สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังเปียนะคะเนยน้ำตาลนะคะเป็นเมนูที่ใครหลายๆคนก็ชื่นชอบนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ขายดีตลอดเวลาด้วยนะคะ ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะลงไปในแป้งทำขนมปังค่ะ ตามด้วยนมผงค่ะ ผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างกระจายตัวดีจากนั้นพักเอาไว้ค่ะ ใส่น้ำค่ะลงในอ่างผสมค่ะ นม ไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำมันพืช น้ำตาลทราย เกลือ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ยีสต์ค่ะ ส่วนของแป้งค่ะ ผสมหรือนวดจนทุกอย่างเข้ากันดีนะคะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งโดในการนวดแป้งได้นะคะ เมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะเนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะและให้แป้งจับตัวกันดีนะคะ แป้งจะหายแฉะนะคะ ตอนนี้นะคะก็นวดจนแป้งเนี่ยร่อนออกจากโถดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ อากาศร้อนแป้งขึ้นไวนะคะอาจจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะอากาศเย็นแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งนะคะห้าสิบกรัมนะคะแปดชิ้นนะคะหรือถ้าใครอยากจะได้สี่สิบกรัมก็แบ่งสิบชิ้นก็ได้นะคะ เมื่อเราแบ่งแป้งครบหมดแล้วนะคะทั้งแปดส่วนนะคะจากนั้นนะคะไล่ลมนะคะแล้วคลึงเป็นก้อนกลมนะคะ เมื่อคลึงเป็นก้อนกลมเสร็จแล้วนะคะเราจะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะก่อนที่เราจะรีดขึ้นรูปค่ะพักแป้งค่ะ เอาด้านสวยไว้ด้านล่างนะคะรีดค่ะ ยาวประมาณหนึ่งคืบนะคะกว้างเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะคะยาวประมาณหนึ่งคืบนะคะกว้างเท่าๆกับที่ตัดแป้งนะคะ จากนั้นตัดค่ะเป็นสามเส้นนะคะเพื่อที่จะถักเปียนะคะ ดึงเล็กน้อยนะคะดึงมาถักเปีย ด้านล่างนะคะ เก็บ ตะเข็บนะคะ พับพลิกมาด้านหลังค่ะ กดเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ตะเข็บเขาแตกออกนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นวางเรียงบนถาดอบค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรูปนะคะ เสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งแปดชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะ พักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบนาทีนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะแป้งก็ขึ้นดีแล้วนะคะเปิ้ลพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เตาอบวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนนำขนมปังเข้าอบนะคะ เปิ้ลจะทาด้านบนนะคะ ด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะ ผสมกับนมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะทาบางๆด้านบนค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะ สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดส่งดาวใน Facebook นะคะ หรือกดปุ่มขอบคุณใน YouTube นะคะ ปุ่ม YouTube Super Thanks ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนมปังอบสุกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทาเนยแล้วคลุกน้ำตาลนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังก็เย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องดีแล้วนะคะ ความนุ่มนะคะ เขาก็นุ่มมากๆนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทาเนยด้านบนนะคะ ใช้แปรงซิลิโคนแบบนี้นะคะ ปาดเนยไปค่ะหนาๆเลย ทาหนานิดนึงนะคะ คลุกน้ำตาลแล้วน้ำตาลจะได้ติดดีนะคะ เราก็สวย หลังจากทาเนยแล้วนะคะ เราก็คลุกน้ำตาลนะคะ นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นุ่มสวยนะคะ แล้วก็น่าทานมากๆค่ะ เหนียวนุ่มแล้วก็เบามากๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ